ข้างหลังก็เพื่อนอะตอนนั้นอะ
โอเคเอาใหม่ สวัสดีครับผมไคเปอร์อีกครั้งหนึงแล้วกับ Minecraft Survival แหมวันนี้เราอยู่กับเพื่อน 4 คน เอ้ย อีกคนไม่เกี่ยว
อะแม่ เรามาเป็นแฟนที่กันเถอะ
โอเค วันนี้เรามาเริ่มผจญภัยอีกครั้งใหม่กับเวอร์ชัน 1.8.8 โอเค
แปด
โอเค ไป นี่ก็เพิ่งเกิดมาเพื่อนทักทายกันหน่อย
เอาเฮ้ยตีให้ผมทำไม
ก่อนอื่นเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิศาสตร์นะครับ คนนี้ฮะ ลิกไนท์นะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิศาสตร์นะ
งานทำลาย
เขาจะเป็นผู้พาเราไปตั้งรกรากถิ่นฐานนะฮะ นำไปเลยฮะ
เดี๋ยวพาไปม่องเท่งหน่อยเอง
เนี่ยเราผมทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้ย
เดี๋ยวพาไปม่องเท่งหน่อยเอง
ตอนนี้ คุณลิกไนท์ฮะ คุณคิดยังไงว่าเราจะ หาแหล่งที่ตั้งรกรากกันยังไงฮะ ต้องการภูมิศาสตร์ประมาณไหนครับผม
พิศาจนะฮะขวาร้ายซ้ายดีฮะ
<laughs> ขวาร้ายซ้ายดี จะมาแบบขวาขวาซ้าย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 ขวาขวาเหมือนกัน
มาทางขวาก่อน A B A B ใช่ไหมอะไรเงี้ย
ขึ้นลงซ้ายขวา AB
นะฮะ
การ generate map ที่
งงมาก <laughs> หาต้นไม้ไม่เจอ
มันงงไม่พอนะผมว่าหาสัตว์ไม่เจออีกนะ
นั่นสิ getting wood แล้ว เราก็ <laughs> ทำ achievement ในตำนานก่อนเลย นั่นสิ ไม่มีเลยนะ เห็นนะ
มันเป็นเกาะป่ะรู้สึกเราจะอยู่เกาะหิมะนะผมว่า
เกาะเหรอ โอ้โห งั้นอ้วก
ทางขวานี่ก็เห็นเป็นน้ำเหมือนกันน้ำแข็ง
เออ ใช่ หรือเราอาจจะอยู่ที่หาดก็ได้ เอ้ย ฝั่งนู้น โอ้โห แต่หิมะขาวโพลนมาก จริงๆ โอ้โห โอ้โห แป๊บนึง แป๊บนึง มีประภาคาร มีประภาคาร ประภาคารสีเขียว ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวผมแตกเลยอะ
เนี่ย โมขึ้นไปหน่อยแล้วจะเห็น
ข้างบนละโอ้โห
<laughs>
พอพาครับ
บอกแล้ว จะมีประภาคารสีเขียวยืนอยู่
ผมจะหาใยแมงมุม ไปทำเบ็ดตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้ก่อนทำเบ็ดตกปลาทำใยเอ้ยทำวูก่อน
เออใช่ใช่
พี่ครับบริจาคเนื้อผมไหมครับ
พี่เติ้ลเกิดข้างๆเกิดข้างๆเกิดเมื่อกี้ต่อหน้าผมเลย
โอ้
ได้เหล็ก
อ้าวโมถือไว้ พี่ไม่ไว้ใจความสามารถ
ใหญ่เฮ้ยตอบใหญ่ตอบ2 อัน ใหญ่3 อัน ถ้าใหญ่กี่อันทำมูนะสี่
สี่อันได้วูหนึ่งอัน
โอ้อันนี้มันระเบิดหรือ
อ้าว
Enderman มาถือบล็อก
ไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยว่าซอมบี้ drop potato เดี๋ยว
ปลูกไหมฮะ
ปลูกเลยถึงก็ปลูกเลย ผมนี่ปลูกเลยครับ
บอกถ้าไม่มีเลวีด้วยนะ
ท้า
ท้า
เลวีด้วยมีเลวีด้วย
ท้าอะไรท้าอะไร
ทอทยอง
ไอ้นี่ถ้ามีหมาแต่แกะไม่มีแสดงว่าหมากัดแกะหมดแล้ว
เออใช่
ไม่แต่ไก่ก็มีนะ
แต่
ไม่หมาจะกัดไก่
หมากัดแกะหมากัดแกะ
เออหมากัดแกะใช่หมากัดแกะ
แมวกัดไก่
ทีหมูไม่กัด
โว้ยเฮ้ยไอ้แมงมุมตัวนู้นอ่ะแต่มันลากไอ้นี่มาด้วย
โอ้โห โอ้
พี่เต้ย
เดี๋ยวไอ้แมงมุมไม่ค่อยกลัวหรอก เฮ้ของกิน
ได้มา5 อันละยังมุม
โอ้เดี๋ยว
พี่เติ้ลลาก creeper ลงน้ำจะได้ไม่มี damage มันจะได้ไม่ทำอะไร
พี่มานี่พี่มานี่ อ้าว
คุยมันแหลกอ่ะ
อ้าว โอ้ไกลเลย
ไม่รีบร้อนอยู่แล้ว
เดี๋ยววันนี้มีที่นอนอะไรเรียบร้อยก่อนก็พอแล้ว
แต่ผมเก็บให้อยู่ สี่อัน ได้สอง
เท่ากับว่าใช้ หมด12อัน เดี๋ยว รู้สึกอยู่ในน้ำจะแพ้สเกเลตันเดี๋ยว แมงมุม โอเค โอ้โห โอ้โห
นี่เป็นดันเจียนเหรอเนี่ยหรือยังไง
พี่ก็คิดว่างั้นนะ รู้สึกมันเยอะมาก เต้ยตาย ลืมเก็บของให้เต้ยเลย
โอ้บ้านพี่เติ้ลนี่มีคนเฝ้าบ้านให้อยู่นะ
ใช่
เจ๋วเลย
จ้างยามไว้ให้อยู่
This is
โอ้ยโอ้ย <laughs> เป็นความท้าทายที่สมบูรณ์แบบจริงที่นี่
ดีกว่าฤดูหนาว
เออจริงดีกว่าฤดูหนาวมาก
ดาบจะพังแล้วนี่หว่า
รักในฤดูหนาว
อย่างน้อยแต่อย่างน้อยมันก็สมบูรณ์อะเกือบสมบูรณ์
ถ้าให้หาต่ออีกคงไม่ไหวแล้วล่ะ
โอ้ไม่ไหวหรอกงี้
ขอใช้นะตัวช่วย
อะไรอะ
ดาบเหล็ก
อ๋อเออ
ชิงออกมาเสียงวงวายวงวาย
แล้วก็ตู้มแล้วก็ตาย
โอ้โห ซอมบี้ชุดเกราะฮะ
เจอแมงมุมแล้ว
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันดรอป
นิดเดียวผมตอนนี้ผมมียาอยู่9 อันละ คนกันไปก่อนแล้วผมมา วิ่งโดดลงไปก็ได้นะผมว่า
โอ
โอ้ย้
ย กำลังจะขุดทางให้เลย ยังไม่ได้ทันนอนเลยยังนอนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
นอนไม่ได้ แต่ว่าผม
เลือดเท่าไหร่
เนี่ยผมขุดอะไรอยู่
อ๋อ เหล็ก เมื่อกี้พี่ก็เจอตรงเนี้ย
มันก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะผมว่า
ใช่ แต่เลวินฝั่งนู้นมันใหญ่มากอะแบบแต่มันไม่มีอะไรเลยไง คือเกาะมันไม่มีอะไรเลยแต่เลวินมันใหญ่มาก ไอเกาะแรกของเราอะ
ว่านะ เก็บไว้ประมาณว่าทรัพยากรเกาะนี้หมดเราก็ไปเอาเกาะนี้
เออใช่ใช่ โอ้ย เจ็บจี๊ดจี๊ดนะเจ็บจี๊ดจี๊ดนะ เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว โอ้ยหิวอีกแล้ว โอเค ต่อไปเอาของไปเก็บ พอไม่ใช่สถานที่เกิดมันอันตราย เฮ้ย นอนได้แล้วนี่หว่า ลืม <laughs>
โน โดน ขึ้นเตียงนะ
ขึ้นเตียง
คืนละคืน
<laughs> โอเค
โอ้ยติ๊กกี้กี
นั่นไง อ่ะเต้ยมานอน โอเค
ปกติไม่ได้แปะไฟนี่นานเลยเห็นมีอะไรเกิดเลย
เอ้า เฮ้ย ได้แครอทโชคดีโว้ย เยี่ยมเลย เดี๋ยวได้แครอทละ
Enderman เขาทำอะไรของเขาเนี่ย
ไหน
เดินลงน้ำแล้วก็ warp กลับมาแล้วเดินลงน้ำแล้วก็ warp กลับมา
เขาคงเบื่อเกาะนี้เปล่าแบบ หรือไม่ก็ Enderman คิดสั้นอยากฆ่าตัวตายไงแบบ เบื่อ Enderman แบบเบื่อชีวิตความเป็น Enderman แล้วเงี้ย
โอ้ยผมหน้าตีเอาไอ้นี่มากเลยเอ้ยดันน้องหน้าพอดีเลยโอ้ยพี่อย่าใจเย็นๆโอ้โหแม่งลดไป4เอ้ย นั่นแหละฮะ
เป็นการลองของใช่ไหม
ของผมพี่เต้ย
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วง ตกปลาหาเหยื่อ
มูซาชิ
โคจิโร่
ผมรู้สึกกลัวข้างหลัง
แหม มีคนตกอยู่ด้านหลังกว่าโมอีกนะ
ที่ ตรงฝั่งพี่เติ้ลอ่ะไอ อะไรนะซอมบี้มันเกิดต่อหน้าเลย
ใช่
ก็เลยแบบ
โอ้โห
อย่างนี้แล้วเรามาข้างหลัง
เดี๋ยว ขอย้ายที่กัน ตอนคืนปลาหลับปะเนี่ย <laughs> โอ้ ทำไมโมได้แล้วอ่ะ พูดปุ๊บได้ปั๊บ เดี๋ยวลองดูอีกรอบดูว่าไก่มีไก่มันต้องมีไข่แหละ เดี๋ยว เก็บไข่มาปาเล่นกัน เฮ้ยมีไข่ป่ะนาย เอาละครับ ก็ตอนนี้เราได้ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่อยู่เนาะหลักแหล่งกันแล้วฐานพักแล้วก็มี เจ้าวัวนี่วัว แล้วก็มีโอ้ยชนกล้อง ไก่อยู่2ตัวเมื่อกี้ที่ปาไป แล้วก็มีพวกน้ำตาลและ ส่วน potato กับโชคดีที่ว่าเราได้ potato กับแครอทตอนตี ซอมบี้พอดีเนาะ ก็ ตอนนี้เราก็เริ่มได้สร้างบ้านกันแล้ว เดี๋ยว part ต่อไปมาดูนะฮะว่าบ้านของใครแต่ละคนจะเป็นยังไง ก็สำหรับวันนี้นานละไปละสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้ว โอ้ไม่มี
บาย
ใครบ๊ายบายเลยเฮ้ย อะไรนะ ก็คือถ้ามี redstone จะทำให้กลายเป็น4นาทีเหมือนกันเลยส่วนถ้าสมมุติเราใส่ glowstone เข้าไปทีหลังนะ มันก็จะไปหักกบกลับมาเป็น1นาที30วิ เท่ากับ